สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ มีรถเข้าใหม่ฮะ ไม่ไม่เกิน สองพัน โลนะครับ รถเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด ฮะ ไม่ควรพลาดกันเด็ดขาดนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยอันอยู่กับเจ้า Toyota Hilux REVO สองจุดสี่ ENTRY นะครับ เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ หัวกระสือตู้แห้งนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบอย่างตู้เก็บอุณหภูมิความเย็นอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถเข้าใหม่ไปพร้อมๆกันนะฮะรถสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่า warranty ศูนย์เหลือไหมห้าปี หนึ่งแสนโลเหลือเต็มๆและก็ warranty ร้านหกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับสำหรับตัวรถเนี่ยต้องเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะว่าเป็นตัวรถเข้าใหม่นะครับเราก็มีการตรวจเช็คนะครับหรือว่าตรวจสอบรายละเอียดของตัวรถกันไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำลังอัดเองก็ดีหรือว่าตัว body สภาพรถเองก็ดีนะครับตัวเครื่องเดิมนะครับเดี๋ยวสำหรับอย่างตรงนี้เนี่ยอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะให้ดูกันแบบคร่าวๆนะครับที่เหลือเหมือนเดิมเดี๋ยวเพิ่มเติมตรงไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ เอ บี เอ บี เอส นะครับพวกนี้คืออยู่ตามจุดเดิมจากโรงงานหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับสามร้อยสิบสามนิวตันเมตร สอง จี ดี แล้วก็ตัวเกียร์เป็นแบบหก speed นะครับเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับสำหรับตัวสีด้านข้างเนี่ยสีสวยเสมอกันนะฮะในส่วนของตัวหัวเก๋งนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับอันจะเน้นในเรื่องของตัวสภาพเลยนะ ถ้าเกิดอีกรอบนึงเนี่ยคือเรามาดูกันแบบตอนเต็มๆที่ครบกันหมดแล้วแต่เนี่ยคือเป็นการอัปเดตรถเข้าใหม่หรือว่าเรียกกันว่าเป็น generation แรกนะครับเพราะว่าตรงนี้ทุกๆท่านจะมีสิทธิ์ได้เป็นที่หนึ่งเหมือนกันทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะก้าวเส้นตรงนั้นมาก่อนไม่ว่าคุณจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ถามว่าสำหรับคันนี้เนี่ย น่าผิดหวังไหมครับไม่อยู่แล้วแน่นอนอย่างที่บอกนะไมล์น้อยและรถใหม่แบบนี้นะครับ สำหรับตัวตู้เนี่ยเป็นของ เอ็ม บี ซี นะครับคันนี้ถ้าเกิดเราลองนับกันตาม step ของรถที่ร้านเราเนี่ยจะเป็นคันที่สองเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเจอกับตัวรถตู้เย็นซะเป็นส่วนมากคาโก้หรือว่าถ้าเกิดเป็นตัวตู้ที่ไม่มีคอมแอร์ก็จะเป็นพวกแบบอย่าง Carry Boy เอ็ม เค ซี นะครับพวกนี้ที่เราเคยมีแต่สำหรับคันนี้ไม่ใช่เป็นตัวตู้เย็นนะฮะเป็นตัวตู้เปียกนะครับหรือว่าเป็นตัวตู้แห้งนะครับสำหรับตัวสภาพด้านข้าง สีสวยนะครับ ร่องรอยอะไรพวกนี้ถามว่ามีไหมมีบ้างนะแต่เล็กๆน้อยๆเหมือนกับเป็นตัวสภาพอากาศเท่านั้นนะครับหรือว่าพวกแบบรอยสะเก็ดนิดๆหน่อยๆแล้วพวกนี้ตามสภาพการใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่ามันมีการใช้งานไหมมันมีการใช้งานมาอยู่แล้วครับแต่สำหรับในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยถือว่ามันไม่ไม่ได้เยอะอะไรเลยอันนี้เราก็ต้องเรียนให้ทราบตามจริงกันแบบนี้นะครับสำหรับตัวล้อหลังอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวอันก็จะเปลี่ยนใส่เป็นตัวล้อกระทะให้ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดออกห้างป้ายแดงเนี่ยยางที่มันจะใส่มาให้ก็จะเป็นตัว Bridgestone คือซีรีส์นี้เลยลองไปสังเกตดูนะครับแล้วก็ตัวกันมอไซค์เข้านะฮะหรือว่าการกระแทกด้านข้างนะครับฝาถังน้ำมันถังน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับกุญจงกุญแจมีไหมพร้อมหมดเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีภายในห้องโดยสารนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายดีกว่าครับ คลิปนี้อันต้องขออาสานะฮะเป็นวัยรุ่นตลับเมตรนะครับคนอื่นเขาพกแต่ iPhone สิบสามนะฮะ หรือว่าพวกแบบอย่างซัมซุงอ่ะไม่มีหรอกนะครับอันมีแต่ตลับเมตรนะครับส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ตัวกันชนด้านท้ายเนี่ยจะเป็นแบบตัวปุ่มนะครับ กันลื่นได้ดีเลยแบบนี้นะฮะช่องเสียบรถเข็นนะครับมีมาให้แล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนนะครับไอตัวนี้ยังอยู่เลยนะฮะอันไม่แน่ใจว่าพี่ๆจะเห็นกันหรือเปล่านะไอฟิล์มกันรอยเนี่ยสำหรับตัวไฟหรี่กับไฟเลี้ยวด้านบนยังอยู่เลยนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์ เอ็ม พี ซี Cool นะครับอยู่ครบนะฮะสภาพด้านหลังตู้ไม่มีริ้วรอยด้วยเช่นเดียวกันถือว่าสวยมากนะครับถือว่าสวยมากจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้อวยนะรถมันใหม่ของมันเองมาแบบนี้อยู่แล้วนะฮะคราวนี้เนี่ยอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ก็คือจะเป็นสำหรับภายในตัวตู้ โอ้คันนี้ตู้หนาครับนะคันนี้ตู้หนาเดี๋ยวจะวัดให้ดู นะไหนๆเราเอาตลับเมตรมาแล้วแค่ตัวสำหรับตัวปิดนี่หนาแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาวัดความสูงด้านนอกตัวตู้กันก่อน เดี๋ยวสภาพเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเอาความสูงให้ชัวร์ก่อน ดึงตึงนะฮะ ความสูงตั้งแต่ด้านบนจนถึงตัวขอบตู้นะครับจะเมตรเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดเราดึงยาวลงมาถึงตัวกันชนท้ายจะอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับหรือว่าสองเมตรกับอีกหกเซนนะฮะถ้าเกิดเราถึงตัวกันชนตรงนี้เนี่ยนะฮะที่มันเป็นมุมตรงนี้เนี่ยจะสองเมตรกับอีกหกสิบ จะสองเมตรกับอีกหกเซนนะครับแต่ถ้าเกิดความสูงจากด้านบนถึงตัวขอบประตูตู้จะหนึ่งเมตรเก้าสิบนะฮะชัดเจนนะครับชัดเจน แล้วก็สำหรับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นความสูงด้านในนะครับ หรือไม่งั้นเนี่ยเราจะเอาตรงนี้เป็นตัวเกณฑ์วัดก็ได้นะฮะมันจะได้ชัดเจนด้วยนะครับ สำหรับความสูงด้านในเนี่ย จะอยู่ที่เมตรแปดสิบ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเอาตัวเมตรเก้าสิบเป็นที่ตั้งได้ไหมได้นะครับเพราะว่าภายในเนี่ยมันเมตรแปดสิบเป๊ะเลยอันนี้อันคือดึงตึงนะ ไม่มีการยงการย่นอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือเราดึงตึงเลยเมตรแปดสิบพอดีนะครับ ความสูงด้านในเมตรแปดสิบสำหรับความยาวด้านในตู้ สองร้อยสี่สิบนะครับ หรือว่าตัวเลขแปดพอดีเลยนะฮะ ชัดเจนนะครับอันนี้คือความยาวภายในตู้นะครับต่อไปความกว้างด้านในตู้ ตัวความกว้างด้านในตู้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามเซน นะครับถ้าเกิดเราเทียบกันเป็นชุดบนก็จะเป็นตัวหกสิบสี่นะฮะ ชัดเจนนะครับนี่คือความกว้างสำหรับด้านในตู้นะครับเอาง่ายๆนะครับมันก็เหมือนกับตัวรถตู้เย็นแหละนะฮะแต่เพียงคราวนี้เนี่ยคือว่ามันไม่มีเป็นตัวคอมแอร์แค่นั้นเองนะครับส่วนสำหรับตัวด้านในเนี่ยเราก็จะทราบกันดีว่ามันจะเป็นตัวพวกแบบตัวเก็บอุณหภูมิสมมุติว่าอย่างเป็นพวกแบบน้ำแข็งนะครับหรือว่าเป็นพวกแบบอย่างอาหารหรือว่าอะไรก็ตามที่มันมีการ frozen มาอยู่แล้วในช่วงหนึ่งลบสี่สิบลบสามสิบที่อยู่ในคลัง ดี ซี หรือว่าตัวคลังสินค้าถ้าเกิดเราต้องการส่งที่รวดเร็วและต้องการส่งเลยแต่อุณหภูมิตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาและต้องการตัวตู้ที่เก็บอุณหภูมิได้ด้วยก็จะเป็นตัวตู้ประมาณนี้ สำหรับตัวตู้เก็บความเย็นพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ค่อยกำหนดความสูงเท่าไหร่ ขอให้มันเก็บความเย็นได้เท่านั้นแหละนะฮะคราวนี้เนี่ยจะให้ดูความหนานะครับความหนาของตัวด้านตู้ก็จะเป็นตรงนี้นะฮะสิบเซนพอดี นะครับ นี่คือความหนานะฮะ สำหรับตรงนี้ นะครับถ้ายืดออกมาหน่อยก็จะเป็นสิบสามนะครับแล้วก็สำหรับตัวตู้ปิดตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะความหนามันถือว่าหนาพอสมควรนะครับ นี่นะเพราะว่าอย่างปกติส่วนใหญ่เราก็จะเจออยู่ประมาณนี้ถูกต้องใช่ไหมครับสำหรับตัวรถตู้เย็นหรือว่าคาโก้ทั่วไปที่เราได้ดูกัน อันนี้ก็จะอยู่ประมาณแปด นี่นะฮะชัดเจนนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคือมันหนาทั้งในแล้วก็ตัวปิดก็คือหนาเช่นเดียวกันนะครับ ทำตัวรถแบบนี้ออกมาในแต่ละคันเนี่ยถ้าเกิดเราไปติดตั้งเองรวมกับตัวรถเนี่ย ตู้อย่างเดียวไม่ใช่ราคาที่ควรจะไปทำเองนะฮะหรือว่าไม่ควรที่จะเป็นไปบวกเพิ่มในยอดจงยอดจัดอะไรพวกนี้แต่สำหรับกันนี้อ่านขายราคาเดียวแล้วจบเลยและยอมรับว่าคุ้มค่ากับพี่ๆทุกท่านแน่นอนในราคาประหยัดนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับ เรามาดูสำหรับภายในห้องโดยสารกันบ้างนะฮะสะอาดมากนะครับสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยให้สามจุดนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะแล้วก็เครื่องเล่นก็จะเป็นตัวจอแบบ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay นะครับแล้วก็ตัวที่เสียบ ยู เอส บี นะฮะสำหรับตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับเกียร์สำหรับตัว สองจุดสี่ เนี่ยก็จะเป็นตัวแบบหก speed นะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยรีโมทมีให้สองอัน นะฮะย้ำนะครับรีโมทดอกหลักหนึ่งอันรีโมทสำรองหนึ่งอันแล้วก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดาอีกหนึ่งอันนะครับแล้วก็อีกดอกนึงจะเป็นตัวไขฝาถังน้ำมันนะครับสำหรับกระจกครับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะฮะมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดตัวพับกระจกมองข้างนี้ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับแล้วก็ตัวเบาะหนังหกสิบต่อสี่สิบนะฮะทรงเดิมนะครับในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยถามว่ามันมีมาบ้างไหมมันมีมานะครับแต่เราดูจากสภาพณตอนนี้ก็ต้องเน้นย้ำเหมือนเดิมว่ามันเป็นตัวรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้นและมันใหม่มากถึงขนาดนี้เนี่ยเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นได้อย่างหนึ่งคือเลยว่ารถคันนี้การใช้งานมันน้อยมากและก็สภาพมาค่อนข้างที่จะดีมากนะครับถ้าเกิดอันท้านะหรือว่าอันกล้าพูดได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีตัวรถอยู่อย่างนี้เราสามารถเอามาจอดเทียบได้เลยระหว่างมือหนึ่งออกห้างป้ายแดงกับตัวมือสองคันนี้จอดเทียบกันได้เลยครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียวคราวนี้เนี่ยสำหรับในส่วนของตัวราคาเนี่ย คราวนี้เนี่ยสำหรับตัวระยะการใช้งานคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลมันขาดประมาณสักอ่ายี่สิบกว่าโลมันก็จะ สองหมื่น แล้วจะปัดขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่นั้นตรงนี้อันนี้คือตัวไมล์แท้เลยสำหรับตัวตู้พวกแบบอย่างตู้แห้งหรือว่าตู้เก็บความเย็นอย่างแบบนี้เนี่ยไมล์อยู่ประมาณเนี่ยไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับแล้วก็สภาพรถทั้งหมดรอบคันที่เราดูมาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สวยนะนี่คือที่สุดแล้วไม่น้อยหน้าป้ายแดงแน่นอนออกไปเพื่อนยังตกใจออกไปเพื่อนยังงงเลยเพราะนั้นตรงนี้คุ้มอันนี้อันกล้าพูดให้นะครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัวรถเข้าใหม่นะครับก็จะเป็นตัวหัวกระสือหรือว่ารถตู้ เปียกหรือว่าตู้แห้งคันนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้ในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยถือว่าจบกันในอีกหนึ่งคันถือว่าจบกันในอีกหนึ่งรุ่นหลายๆอย่างที่เราได้ดูไปกันในคลิปนี้ครับนี่คือสภาพของตัวรถเข้าใหม่ที่ร้านเราได้มีการนำมาให้กับคุณลูกค้าได้เลือกและก็ได้เป็นเจ้าของกันถามโลได้เลยนะครับ คุ้มหรือว่าไม่คุ้ม นะฮะแต่จะตอบให้ล่วงหน้าเลยว่าคุ้มอยู่แล้วสำหรับพี่ๆทุกท่านแน่นอนนะครับถ้าเกิดอยากให้ตัวระบบโลจิสติกของเรามันไปต่อหรือว่าพี่ๆจะก้าวเข้าไปข้างหน้าคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ค่อนข้างที่จะมากนะครับแต่วันนี้เนี่ยในส่วนของตัวราคาอันนี้มีการ confirm ราคามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันตั้งราคาขายไว้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมีเครดิตออกได้ครับไม่มีเครดิตก็ออกได้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกที่จะไฟแนนซ์ได้เลยถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกที่จะซื้อสดก็ได้เช่นเดียวกันมีอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยแต่สำหรับตัวรถเข้าใหม่แบบนี้อันก็มีโปรโมชั่นให้เฉพาะภายในเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับมีเงินกลับบ้าน ห้าพัน มีน้ำมันเต็มถังมีฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วก็มีฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่มให้สุดๆแล้วสำหรับภายในเดือนนี้และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ